ซื้อหรอก我不买ต่อมาคำที่เก้าน้ำซุปออกเสียงว่าทาง ซุปหนึ่งถ้วยก็คือ一碗汤ซุปสารพัดครับเต้าหู้ก่อนเต้าหู้汤ซุปผักกาดขาวเรียกว่า白菜汤
白菜汤
เป็นสีเขียวนะครับแทนดาวโอเคไหมสีเขียวของเราจะเป็นแทนแทนดาวดาวของการเก็บดาวครั้งใหม่ บริกรบอกว่าได้
好
好ตอบดังๆดิ
好
好เก่งจังเลยฝั่งนี้ยกมือโอเคเควินอีกแล้ว มิสเตอร์โอเคออกชัดอีกด้วยนะเซียนเซินคือใครนะ
Mister
มิสเตอร์โอเคให้ไหม喝茶
ดื่มชา
ดื่มชา喝咖啡
ดื่มกาแฟ
ว้าวไอตัวกับเพี้ยนที่ตอบได้
พนักงาน
บรรณาการ
ไม่ใช่พนักงาน
บรรณาการ
บริกรพูดว่า
บริกรเหรอไม่ใช่บรรณาการแล้วนะ
包子怎么卖？
包子怎么卖ไข่ไก่ขายไง
鸡蛋怎么卖？
ซาลาเปาลูกละยี่สิบบาทอ่ะ
包一个包子二十块，
包子一个二十块อ่ะไข่ไก่ฟองละห้าบาทอ่ะ
一蛋五块，
อู้แพงจังเลย
很贵，很贵，
ฮะ 很贵ยังไม่แพง
贵啊，
แพงจังเลยไพ่
太贵，
ฉันไม่ซื้อ
我不我不买。
โอ้พูดใหม่เอาไปสามดาว
哦。